พื้นมันเปียก ไปดูกันดีกว่าฮะ เกม by Studio เอ้าอะไรครับเนี่ย โอเคผมกลับสวัสดีครับวันนี้กับผมก็บัตรนะฮะอย่างที่เราเห็นเป็นต้นคลิปเลย วันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า The Floor Is Wet นะฮะ พื้นมันเปียก ไปเริ่มกันเลยดีกว่าฮะ
Hello, thanks for accepting our request.
อ๋อ ขอบคุณบัตรขอบคุณ
Your cleaning company was recommended to us as the best cleaning company in USA.
อ่ะฮะ
Your task is pretty simple.
อ๋อ
There was well,
อ่า
an incident. But don't worry, we have already eliminated the aftermath of the incident.
อ่า
You just need to clean everything here and we will pay to you.
อ่ะฮะ โอเคเขาบอกว่าโอเคหวัดดีแล้วก็ขอบคุณที่คุณรับงานนี้มานะเรามีงานให้คุณทำอย่างเช่นการทำความสะอาด เรื่องมันมีเรื่องอยู่ว่ามันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วก็ผมอยากให้คุณทำความสะอาดแค่นั้นแล้วก็รับเงินอะไรประมาณนี้ What อ๋อโอเคตามชื่อเลยใช่ไหมตามชื่อเกมเลย พื้นมันเปียก ผมก็เลยต้องทำความสะอาดพื้นสินะ อะไรวะเนี่ย เปิดไฟไม่ได้ด้วย มันก็งานง่ายๆเนี่ยเนาะ เฮ้ย เฮียเลยวะ เฮียเหรอเมื่อกี้คุณได้ยินไหม แล้วมึงเช็ดนานยังอ่ะ เฮ้ย หรือผมต้องไปซับน้ำออกก่อน ไม่ใช่หรอกมั้ง กู <laughs> โบเสียงก่อนละ อะไรวะ มึงบ้าหรือเปล่า คือผมกดคลิกอ๋อผมกดคลิกตรงไหนก็ได้เหรอ แล้วผมจะรู้ได้ยังไงว่าตรงไหนเป็นคนทำความสะอาดวะเนี่ย What You kidding me โอเค เฮ้ยอะไรอ่ะทำไม นานจังอ่ะ ผมว่าตัวใหญ่นี่มันเช็ดนานแน่ๆเลยเหรอ ลองดูดิ ให้มันตรงที่หน่อยโอเค เฮ้ย พื้นมึงลอกแล้วมั้งเนี่ยฮัลโหล <laughs> พื้นมึงลอกแล้วมั้ง ต้องเช็ดอะไรวะ โอ้ตรงนี้มึงเอ้า เนี่ย Crime scene do not enter แล้วทำไมพวกนี้มันเช็ดไม่ออกวะ ผมต้องไปหาแปรงแบบพิเศษเอาก็เช็ดออกนี่ อะไรมึงเนี่ย ตรงนี้ไปไม่ได้ทำไมจุดนี้ผมเช็ดไม่ได้อะ เกมตลกแล้วเอ้าก็ได้นี่ เอ้า ไอจุดเนี้ย เอ้า เร็วอยู่ก็ได้ เฉยเลย ผมมาทำความสะอาดนะครับพี่ครับ ไม่มีอะไรไม่มีเรื่องอย่างอื่น ทำไมมันเช็ดไม่ออกวะ มันต้องมีจุด trigger ของมันแน่ๆเลยประมาณว่าจุดตรงนี้ก็คือให้รูดตรงเนี้ย โอ้เกม โอเค ไม่มีอะไรนะครับ มาเช็ดน้ำเฉยๆไอ้ตรงนี้มึงน่ากลัวจังวะ เฮ้ย มันเช็ดเสร็จแล้วจะมีตัวหาอะไร จะยื่นมือมาเขมือบคอกูเลย
All right, your job is done.
อ่ะฮะ
Thank you. You will be paid on the upper floor, so please follow back to the elevator and get up.
อ่ะโอเคงานเสร็จแล้วกลับมาโอ้ยเฮ้ย เอาโอ้ ending ครับ3ผมว่าตอนท้ายนะมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยเอามันเป็นเกมสไตล์ไอ้นี่เว้ยคุณจะได้ไหมไอ้อะไรวะไอ้เกมบ้านไอ้เกม บ้านที่เรา
Hello, thanks for accepting our request.
ทำความสะอาดบ้านน่ะ
Your cleaning company was recommended to us as the best cleaning company in
แล้วมันจะมี ผีเด็กเปรตที่มันคอย warp หลอกเราอยู่ตลอดเวลา
USA. Your task is pretty simple.
เออ แต่ว่าอันนี้มันไม่ ได้ warp หลอกเหมือนในเกมนะในเกมนี่คือแบบมึงมาทุกๆ
There was well,
แบบทุกๆย่าง
an incident.
ก้าวเลยอะแต่ว่าอันนี้คือแบบ
But don't worry, we have already eliminated the aftermath of the incident.
ไม่มี กริบ
You just need
ไอ้ตรงใหญ่ๆอย่างนี้มันควรจะเช็ดนานนะแต่มันก็ไม่นานนะเออบางจุดนี่มันเล็กๆนิดเดียว ผีเป็นตัวยังไงผมยังไม่เคยเห็นเลยเนี่ย ผีน้ำเหรอ จะบอกว่าผีน้ำอ่ะ หรือว่าไอ้นี่มันคือไม่ใช่น้ำแต่มันคือเลือด
All right, your job is done.
โอเคงานมึงเสร็จแล้ว
Thank you. You will be paid on the upper floor, so please follow back to the elevator and get up.
อ่ะ <laughs> กูต้องไปดูซะหน่อยละไหนผี เอ้า
Oh no, you just
ว้า ย
sorry, but we can't allow you to leave.
โอ้โห กูไปแล้วโอ้โหผีมึง ดูโง่มากเลยอ่ะ ending 3/3แล้วอีกอันนึงอ่ะ มันมี3อันแล้วอีกอันนึงคืออะไรวะ ก็คืออีกอันนึงประมาณว่าเราเห็นแล้วเรารอดกลับไปใช่ไหมแล้วเราก็ถูกปิดคาดปิดปากผมว่าใช่
All right, your job is done.
โอเค
Thank you. You will be paid on the upper floor, so please follow back to the elevator and get up.
งานมึง เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะจ่าย ตรงชั้นบนแล้วกันนะ เพราะงั้นรีบขึ้นมาดีกว่า เอ้ยเสียงอะไรอ่ะเพื่อนอาจจะมีอะไรเหลืออีกหรือเปล่าขอไปดูหน่อยแล้วกัน เอ๊ะ โอ้ยนั่นที่ลกดิ
Oh no, you shouldn't see it.
Oh no
Sorry, but we can't allow you to leave.
ตึ มตึมแต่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 กูไปละ ลาก่อนไอชาติชั่ว อ๋อก็เป็น ending หนึ่งเหมือนเดิมเหรอ อ๋อถึงรู้ก็จะเป็น ending หนึ่งเหมือนเดิม โอเคอีก ending หนึ่งผมว่าผม เข้าใจเลยนะ
Hello, thanks for accepting our request.
ก็คือคุณจำ รอยสุดท้ายได้ไหมที่มันมีรอยแบบ
Your cleaning company was recommended to us as the best cleaning company.
โผล่ออกมา ตอนที่เราไปเจอไอ้เปรตนั่นน่ะ ผมว่า ending สุดท้ายละเราต้องทำตรงนั้นเว้ย
Your task is pretty simple. There was an
เพราะงั้นเนี่ย ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
incident. But don't worry, we have already eliminated the aftermath of the incident.
น่าจะนะเพราะว่า ผมไปแอบดูเมื่อ กี้นี้ไม่มี
You just need to clean everything here and we will pay to you.
ใครได้ ending ที่ สองเลยเว้ย แล้วผมก็ไปเอะใจตรงรอยสุดท้ายตรงนั้นเลยเว้ยว่ามันน่าจะใช่นะ เราต้องวิ่งมาตรงนี้เข้าไปตรงนี้โอเค not bad แต่ว่าถ้าผมช้าคือผมจะออกไปตรงนี้ไม่ทันเพราะว่ามันจะมาตรงนี้ก่อน เพราะงั้นต้องเร็วเพราะว่าตรงนี้มันไม่มี มุมให้ไป นั่นแย่ว่ะ เนี่ยไอ้รอยไอ้รอยสุดท้ายกูเห็นไหม มันจะมีโผล่มาอีกครั้งหนึ่งเว้ยหรือว่ามันจะมีโผล่มาใหม่หมดเลยแล้วผมต้องทำแบบใหม่หมดเลยในขณะที่วิ่งหนีมัน วะ
You will be paid on the upper floor, so please
ถ้าเป็นอย่างนั้นคือมึง ตูดมากเลยนะ
follow back to the elevator and get up.
โอเค นะ
Oh no, you shouldn't see it.
Oh no
Sorry, but we can't allow you to leave.
this monster is after me Oh my god โอเคตรงนี้ต้องวิ่งแล้วตรงนี้ต้องวิ่งแล้วตรงนี้ต้องวิ่งแล้วมันคงไม่วิ่งย้อนศรมาใช่ไหมโอเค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  ไม่ทันหรอผมว่ายังไงก็ไม่ทัน ไฮ ฮ่า ไม่ทัน โอเค กูไม่น่าได้ถ้าเธอเป็นอย่างนั้นจริงคือไม่ทันเว้ย มันจะวิ่งออกยังไงให้มันทันวะ คือแค่วิ่งมาเช็คก็คือมันก็ถึงตัวผมแล้วอะ เพราะงั้นน่าจะจบแค่นี้แหละมั้งฮะ ก็โอเคสำหรับวันนี้กับเกมของพื้นมันเปียกนะขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะเป็นอีกเกมอินดี้เกมหนึ่งที่วันนี้มาสั้นแล้วกันเพราะว่า ไม่มีเวลาจริงๆว่ากันจะมาสองเกมแต่ว่าเอาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเกมอินดี้ที่เขาบอกว่าก็ทำภายในเวลาไม่ถึง24 ชั่วโมงแล้วไม่ถึง1วันฮะก็เป็นเกมสั้นที่ สไตล์คล้ายๆกับหลายเกมที่ผมเคยเล่นมาก่อนหน้านี้ก็คือเน้นบรรยากาศแล้วก็เรื่องราวที่เราลงมาทำงานเสร็จปุ๊บเราจะกลับมีหาอะไรเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าเราเป็นคนขี้เสือกมึงตายถ้าเราไม่ขี้เสือกเรารอดอะไรประมาณนี้มีหลายฉากจบเนาะโมเดลของผีก็ดูโง่ๆนิดนึงถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เจอแบบเน้นบรรยากาศอย่างเงี้ยมันน่ากลัวแต่ว่าเจอผีปุ๊บความน่ากลัวคือหายไปหมดเลยเว้ยมันจะกลายเป็นอีกโยงๆโง่ๆดำๆวิ่งไล่เราเฉยๆเพราะงั้นก็ โอเคแหละมั้ง สำหรับคนที่อยากลองดูก็ได้ในคลิปนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน